ดีนะผมไม่ได้มาทำร้าย
ค่อยเดินไม่นาน
ได้พี่
กลัวเขาจะโผล่มาอีกด้านหนึ่งอะดิ
ลองพูดภาษากะเหรี่ยงไหมพี่
ลองพูดให้มัน
เอโดอชอกอ
พี่
เอโดนี่มือแลพี่ เอโดนี่มือแลดเตอ ทุกคนคืนนี้ป้าเขามายังแปลกๆทุกคน ผมต้องระวังตัวให้มากขึ้นทุกคน
ป้าเขาหายไปแล้วนะ ไม่รู้เขาหายไปอยู่ที่ไหน
ใช่พี่
เฮ้ยน้ำเสียงอะไรอะ
คุยเสียงอะไรทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยพี่อุ้ยอุ้ยพี่ อุ้ยพี่เขาไล่ผมพี่อุ้ย พี่พิมพ์เข้าไปหาพี่แล้วพี่ระวังตัวด้วยพี่ หนีก่อนพี่ ป้าครับ ทุกคนคืนนี้ป้าเขาเหมือนจะมาทำร้ายพวกเราแล้วป้า อุ้ยพี่ ระวังตัวด้วยพี่ ทุกคน พี่พิมพ์อยู่ฝั่งนู้น อุ้ยอุ้ยป้าครับต้องการอะไรครับป้า อุ้ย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 ช่วยด้วย อุ้ย ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจร์นะครับก็ในค่ำคืนนี้ผมก็จะพาไปพิสูจน์บ้านผีปอบนะครับ ว่าคืนก่อนๆที่ผมได้มาสำรวจบ้านผีปอบนะครับ ก็คืนที่แล้วที่ผมได้มาผมก็เห็นนะก็คืนนี้ผมก็จะมาสำรวจอีกครั้งว่าผีปอบตัวนั้นยังมีอยู่อีกไหมครับก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับได้พาพี่สาวผมมานะครับ
สวัสดีค่ะชื่อพิมพ์ค่ะฝากทุกคนไปกดติดตามช่อง YouTube ของพิมพ์ด้วยนะคะชื่อว่า หลอนก่อนค่อยนอนนะคะฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ก็ในค่ำคืนนี้ผมก็จะพาเดินไปสำรวจบริเวณรอบๆกันก่อนนะครับก่อนนี้นะครับผมก็จะพาเดินขึ้นไปสำรวจ กันก่อนเลยครับ คืนนี้ผมก็ได้พาพี่สาวของผมมานะครับ ผมกลัวผมมาคนเดียวจะเป็นอันตรายต่อผมนะผมก็เลยพาพี่สาวของผม มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เรียกชื่อว่ากระต๊อบท้ายหมู่บ้านนะครับที่ผมได้มาสำรวจ ที่นี่นะครับคืนก่อนผมก็ได้มานะครับคืนนี้ผมก็จะลองมาพิสูจน์อีกครั้งนึงว่า มีอยู่ไหมคืนนี้ มีใครอยู่ไหมครับ ป้าครับยังอยู่ไหมครับ คืนนี้เงียบมากทุกคน เงียบแปลกๆ
เงียบมากตรงนั้น
เงียบจริงพี่
ไม่เห็นมีใครเลย
ใช่พี่ คืนนี้เงียบแปลกๆทุกคน มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหม
โหทุกคน
บ้า
โล่งมาก
ได้ ทุกคนดู ข้าวของเละเทะ
ใช่ครับ นึงก็ กระต๊อบอีกหลังหนึ่งนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ ก็คืนนี้แล้วที่ผมมาสำรวจ ผมเจอป้าเขาบริเวณนี้แล้วครับ
มา
มีใครอยู่ไหมครับ
เราไปสำรวจตรงนู้นดีกว่า
เดี๋ยวผมจะพาเดินไปสำรวจข้างหน้านะครับ ข้างหน้านั่นก็เป็นป่ารกนะครับรกมากๆทุกคน ผมไม่กล้าเข้าไป ข้างในนะครับมันน่ากลัวนะครับข้างในนู่นนะครับมันเป็นป่าลึก มากทุกคน ข้างในนู่นก็เป็นทาง ไปป่านะครับ มีใครอยู่ไหมครับ
บ้า
ลองท้าทายดิพี่พิมพ์
ใครอยู่ไหม
ลองท้าทายดิพี่พิมพ์
บ้าอยู่ไหนออกมาเลย อยากเจอ อยากเจอขอแบบจัดหนักๆเลย
เทปป้ายังอยู่บริเวณนี้นะครับก็ให้ผมกับพี่พิมพ์ได้รับรู้หน่อยนะครับ
ออกมาให้เห็นเลยนะ ไปแล้วไปแล้ว
โหทุกคนเงียบมากทุกคน คืนนี้แปลกจัดทุกคน
คนเงียบมากบริเวณนี้
มีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มีคนอยู่สักคนเลยนะ
ใช่พี่
บ้านสภาพก็ รกมาก
รกร้าง
ต่างจากวันที่มาถ่ายวันนั้นมากวันนั้นสะอาดวันนี้รกมากเลยทุกคน
ใช่พี่ มีใครอยู่ไหมครับ เงียบจริง คืนนี้ ระวังตัวด้วยนะพี่พิมพ์เผื่อป้าเขาโผล่มาจากข้างหลังเราก็ได้ ป้าครับยังอยู่ไหมครับป้า
ป้าอยู่ไหนออกมาเลย อยากเจอ จัดหนักจัดเต็มให้หน่อย
ยังอยู่ไหมครับป้า มาสอดตาบัว ทุกคนเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรข้างหน้าผมก็ไม่รู้พี่พิมพ์ลองเดินไปดูดิพี่เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้พี่
เฮ้ยเฮ้ยนันปะเฮ้ย
อะไรพี่อะไรพี่ อะไรพี่หุยหุยป้าเขา
นัน นัน
พี่ถอยก่อนถอยก่อนพี่
เฮ้ย
หุยป้าครับต้องการอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนันดูดิเขาแล่ลิ้นโคตรยาวเลย
หุย หุย หุยหุย
นะ
ป้าครับต้องการอะไรครับป้า
เมื่อกี้เขาหนีลงมาจาก
บนเขาพี่
บนเขานู้นน่ะ
ใช่พี่ น่ากลัวมากป้าเขาคืนนี้ มาแบบแปลก
มันไปดิ
ๆป้าครับ ป้าต้องการอะไรไหมครับหุยทุกคน ลิ้นป้าเข้ายาว
ทุกคนป้าเขาแล่นลิ้นยาวเลยนะ
ใช่ครับ ป้าครับต้องการอะไรครับป้า เดี๋ยวผมจะพา เข้าไปดูใกล้ๆ โอ้ทุกคน
ทุกคนดูป้าเขาแล่นเลยนี่
ป้าครับ
อุ้ย
หุย
ป้า
ระวังตัวด้วยนะพี่พิมพ์ ป้าครับต้องการอะไรครับป้า ป้าอยากได้อะไรไหมครับ
ป้า
กลัวบุเวบอหุยหุยพี่พิมพ์ถอยก่อนพี่
อุ้ย อุ้ย คนเหมือนป้าเขาแล่นลิ้นยาวมากเลย ลองถามป้าเขาดิ จริง
เนโดออกมือแล้ว
คืออะไร
เอโดนี่มือแล้ว หุยหุยหุย หุยทุกคน
คนหลอนมากเลยนะป้าเขาแล่นลิ้นตลอดเวลาเลย
เอโดออกมือแล้ว พี่พิมพ์ระวังตัวด้วยนะพี่
เราจะไม่ไปเข้าใกล้มากนะเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอันตรายเราหรือเปล่า
ใช่พี่
พี่ เนี่ยเดี๋ยวอ้อมเลยก็ เนี่ยเดี๋ยวอ้อมเลย
หุย
พี่ เนี่ยเดี๋ยวอ้อชอก็ เนี่ยเดี๋ยวอ้อชอ
ป้าเขาอยากจะกินไก่นะครับทุกคน
อุ้ยทุกคนเหม็นเลย
เหม็นสาบมากทุกคน เฮลโลคูเวลบอ
พี่
หุยหุยพี่พิมพ์พี่พิมพ์ หุย
ทุกคน เฮ้ยทุกคนดูป้าเฮ้ยเฮ้ย
หุยพี่
นะ น่ารักด้วย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ป้าเขาวิ่งไล่เรานะ
พี่ใจเย็นนะพี่ กลัวป้าเขาจะทำอันตรายต่อเราพี่ ค่อยๆย่องพี่ค่อยๆย่องเดี๋ยวผมจะนำหน้าพี่
คนเมื่อกี้ป้าเขาวิ่งไล่เรานะ
ป้าครับ ป้าต้องการอะไรครับป้า
ค่อยไปแล้วน้องนั้น
หุย
เฮ้ยเฮ้ย
หุย หุย
โอ้ยเฮ้ย
หุย หุย
ทุกคนวันนี้ป้าเขาแบบ น่ากลัวมากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับทุกคน โจ ตรงนี้
เฮ้ยทุกคนดูป้า
น่ากลัวมากทุกคน
ทุกคนหลอนมากๆเลยนะ
ป้าครับต้องการอะไรไหมครับป้า อยากกินอะไรไหมครับป้า อยากกินก็บอกได้นะป้า
เนโดชอกอ เฮ้ยเขาอยากกินไก่นะ
เขาทำได้อะไรของเขาก็ไม่รู้ เขาบอกเขาอยากกินไก่
ตรงนั้นเข้าไปใกล้ๆไหม
เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปไกลๆดีกว่าทุกคน หุยหุยหุย
เฮ้ยทุกคน
ป้าต้องการอะไรครับป้าหุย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 
เฮ้ยทุกคนเข้ามาอีกแล้ว
หุยหุยใจเย็นพี่
น้องนัน
หุยหุย หุย
น้องนันโอ้
หุย
น้องนันเฮ้ย
หุย หุยทุกคน เหมือนป้าเขาจะไล่เราแล้วทุกคน โห คืนนี้ป้าเขามาแบบแปลกๆทุกคน ผมงงมาก
บ้านเขามาแบบโจมตีเราเลยนะบ้านเขาไล่ข่วนเราเลยอะ
ใช่ครับ เครียดมากทุกคน คืนนี้ป้าเขามาแบบ เขาเข้าใส่เราเกินไปทุกคน
เอาไงดีน้องนั้น
ผมว่าลอง
ไปไหม
ไปลองขึ้นไปสำรวจอีกทีหนึ่งพี่ ที่เขา
เฮ้ยทุกคนไปสว่างสว่าง
อะไรพี่
นะเฮ้ย เฮ้ย
ป้าครับต้องการอะไรครับป้า ผมมาดีนะคืนนี้ ผมแค่มาทำเฉยๆ
ค่อยๆเดินนะ
ได้พี่ พี่เอาพี่ชายลูกงานมาดิพี่
เราเล่นไม่ไหวแล้วนะ
หุยพี่
เฮ้ยน้อง
หุยป้าเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปแล้วอะ เฮ้ยทุกคนป้าเขาหายไปแล้วนะ ระวังตัวนะน้องนั้น
ป้าครับ
กลัวเขาจะโผล่มาด้านหลัง
ป้าอยากได้อะไรก็บอกผมได้นะป้า คืนนี้ผมแค่มาสำรวจเฉยๆป้า ผมมาดีนะผมไม่ได้มาทำร้าย
ค่อยเดินน้องนั้น
ได้พี่
กลัวเขาจะโผล่มาอีกด้านหนึ่งดิ
ลองพูดภาษากะเหรี่ยงไหมพี่
ลองพูดให้นั้น
เอโดอชอกอ
พี่
เอโดนี่มือแล้วพี่ เอโดนี่มือแล้วดอเตอ ทุกคนคืนนี้ป้าเขามายังแปลกๆทุกคน ผมต้องระวังตัวให้มากขึ้นทุกคน
ป้าเขาหายไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาหายไปอยู่ที่ไหน
ใช่พี่
เฮ้ยน้ำเสียงอะไรอะ
คุยเสียงอะไรทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หุยหุย
เฮ้ย
หุยพี่หุยหุยพี่ หุยพี่เขาไล่ผมพี่หุย พี่พิมพ์เข้าไปหาพี่แล้วพี่ระวังตัวด้วยพี่ หนีก่อนพี่ ป้าครับ ทุกคนคืนนี้ป้าเขาเหมือนจะมาทำร้ายพวกเราแล้วป้า เฮ้ยพี่ ระวังตัวด้วยพี่ ทุกคน พี่พิมพ์อยู่ฝั่งนู้น อุ้ยอุ้ยป้าครับต้องการอะไรครับป้า อุ้ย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 ช่วยด้วย อุ้ย อุ้ยทุกคนเหมือนป้าเขา จะไล่ผมมาติดๆเลย เฮ้ยพี่พิมพ์ระวังตัวด้วยพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่ากลับดีกว่าพี่
กลับนั้นไม่ไหวแล้ว
กลับดีกว่าพี่
วันนี้เขามาน่ากลัวมากเลย
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับคืนนี้ผมต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ